สวัสดีด้วยค่ะพี่น้องพ่อพี่น้องทั้งช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะพี่น้องค่ะของฟรีดีๆ มีในโลกอย่างที่เรารู้เนี่ยมันมีจริงๆนะพี่น้องนะวันนี้มาดามหน่อยพาพี่น้องมากินค่ะ เพราะว่ามีน้องๆมีพี่ๆทำอาหารมาฝาก แต่แค่คิดมันก็มา แค่คิดอยากกินค่ะพี่น้องค่ะแค่คิดอยากกินมันก็มา แต่มันจะเสียอยู่ที่ว่าบทจะมาก็มาพร้อมกันค่ะพี่น้องค่ะมีสองสามอย่างที่มา แบบเป็นอาหารที่ถูกปากถูกใจอะไรยังไงถามว่าทำกินเองได้ไหมได้อยู่ค่ะพี่น้องค่ะแต่มันบ่แซ่บคือของผู้อื่นบ่แซ่บเท่าของฟรีอย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะวันนี้มาดามหน่อยมีน้องมีพี่เอาอาหารมาฝากค่ะพี่น้องค่ะจากหลายทิศหลายทาง เอาของมาฝากเอามาโชว์ให้พี่น้องแล้วก็พาพี่น้องมากินกับพี่น้องค่ะอันแรกก็คือเราจะมาโชว์นี่ก็ เพิ่นเฮ็ดน้ำยาค่ะพี่น้องค่ะน้ำยา น้ำยาค่ะพี่น้องน้ำยาปลานิลเพิ่นใส่ปลานิลเพิ่นบอกว่าเพิ่นใส่ปลานิลเฮ็ดน้ำยา แล้วก็จะมีลูกชิ้นใส่เข้าไปค่ะพี่น้องค่ะ ยังไม่ได้ชิมยังไม่ได้ชิมค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าเพิ่งมาถึงอันที่หนึ่งส่วนอันที่สองก็จะเป็นนี่ค่ะพี่น้องค่ะส่วนที่สองก็จะเป็น เพิ่นบอกว่าปลาแดกโตค่ะพี่น้องค่ะอีกคนหนึ่งนะคนละเจ้าค่ะพี่น้องค่ะมาก็มาพร้อมกันบทจะมา แค่เราคิดอยากกินค่ะพี่น้องค่ะเนี่ยแค่คิดอยากกินเพิ่นก็มาหาแล้ว อันนี้ก็คือ เพิ่นบอกว่าเพิ่นทำปลาร้าปลานิล ปลาร้าปลานิลค่ะพี่น้องค่ะปลาแดกปลานิลเพิ่นเฮ็ดมาเพิ่นแต่เพิ่นทำไว้3-4 เดือนก่อน คราวนี้เพิ่นก็เลยเอามาทอดเพิ่นก็ทอดมาให้ค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นทอดมาให้เดี๋ยวมากินกัน ทอดปลาร้าปลานิลหอมค่ะพี่น้องเพิ่นใส่เขาเรียกอะไร ใส่หอมซอยพริก ใส่หอมซอยพริกค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้คือปลาร้าปลานิล เดี๋ยวด้วยพี่น้องเด้อจับจักบาทเนี่ย อือหือ ปลาแดกปลาแดกปลานิ่นค่ะพี่น้อง โอ้สุดยอดสุดยอดค่ะ แล้วก็อีกอันหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะเพื่อนเหนียวนึ่งข้าวเหนียวมาให้พร้อม โอ้จะแม่นดีหลายค่ะพี่น้องค่ะเช้าเช้าเวลานี้ เพิ่ง10 โมงเช้าค่ะเพิ่ง10 โมงเช้า แล้วก็นี่ค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวเรามาแกะดู แหนมส้มเนื้อส้มเนื้อส้มหมูส้มหมูส้มหมูค่ะพี่น้องค่ะเนี่ย ส้มหมูแต่เพิ่นทำห่อใหญ่มาเลย เพราะว่า ก็อยากกิน แต่เพิ่นเฮ็ดมาให้ค่ะพี่น้องคะอยู่ๆความอยากกินเนี่ยมันก็เป็น บอกแนวใดก็ได้แนวนั้นอย่างที่ว่าโอ้ยจะเป็นโชคดีเป็นผู้ที่มีความหมานอย่างคักค่ะพี่น้องคะเพิ่นทำมา สามห่อแล้วก็เป็น เดี๋ยวนะคะ จะแกะให้ดู แล้วก็เพิ่นนึ่งข้าวเหนียวมาให้ นึ่งข้าวเหนียวมาให้ตลับหนึ่งข้าวเหนียวค่ะพี่น้อง แล้วก็มาดามหน่อยก็แบ่งออกมา แบ่งออกมาอุ่นค่ะ เดี๋ยวจะกินกับแหนมนี่แหละค่ะ ลองเบิงเพราะว่าเพื่อนบอกว่าทำเมื่อวานแล้ว เพื่อนเอามาให้ชิมไม่รู้ว่ามันจะเป็นบอค่ะพี่น้องค่ะ นี่ไง แหนมส้มค่ะพี่น้องค่ะ ส้มโอ้ยเห็ดตอนใหญ่คักค่ะ ส้มส้มส้มค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวเด้อมาดามหน่อยสิซิมลองเบิง เพราะว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นทำเมื่อคืน เดี๋ยวสิซิมให้เบิงค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นใส่หนังหมูนำ หนังหมู
Ja, ja, ja.
อร่อยค่ะ อร่อยแต่ยังไม่เปรี้ยวเท่าไหร่ แซ่บค่ะพี่น้องค่ะแต่มันยังบ่ทันส้มเท่าใดน่าจะรอพรุ่งนี้ น่าจะรอพรุ่งนี้ค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวกินจักหน่อยก่อน โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อขอให้สุขขอให้สวยขอให้รวยยิ่งๆขึ้นไปเด้อพี่น้องค่ะ ผู้ขาคิดอยากมันก็มา เปรี้ยวเพราะอำลำแต่ต้องให้เปรี้ยวกว่านี้ค่ะพี่น้องค่ะ ต้องทิ้งไว้ อีกพรุ่งนี้หรือว่าอีก2 วัน อีก2 วันน่าจะโอเคค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นใส่หนังหมู แหนมเนื้อใส่หนังแหนมหมูใส่หนังหมู โอเคค่ะพี่น้องค่ะโอเคสุดยอด
Vad gör du? Sitter du och äter på en låda? Yes. Oj, har du igång det då? Vad heter det? Ska du jobba?
พ่อใหญ่แล้วว่า
Va? Jag visste inte det. Hur skulle jag veta det?
ท่านจะjobba eller?
Hon ska jobba, ja. Jag måste ju.
โอเคโอเค
Ja, men jag kommer så fort jag kan. Jag kan inte komma fortare.
พ่อใหญ่เราจะไปส่งลูก ปลาส้มเอ้ย ปลาร้าค่ะพี่น้องค่ะ ปลาร้า
Sitter du och äter? Varför det?
Inte prata, jag tar video nu.
Jaha, du vill?
Jag visar dem. นี่ค่ะพี่น้องค่ะ ปลาแดก ปลาแดกปลานิล เพิ่นว่านะพี่น้องนะ ปลาร้าปลานิล แล้วก็เพิ่นก็ใส่อันนี้มาให้
Du får
ห่อเออ Ja, jag kan göra.
Ja, nu.
นี่ค่ะพี่น้องค่ะ ปลานิลเครื่องโต เครื่องหัว เครื่องตัวค่ะพี่น้องเห็นบ่ กินกับข้าวเหนียว โอ้ย จะแม่นมักค่ะพี่น้องค่ะ เฮ็ดบ่เป็นหรอก แต่ว่าปาก ลาภปาก <laughs> ลาภปากค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นบีบบักนาวมั้ง เพิ่นบอก บีบบักนาว ซอยพริกสด แล้วก็หั่นหอมแดงใส่เข้าไปค่ะพี่น้อง โอ้ย แซ่บแซ่บ โอ้ย มาดามน้อยก็สินั่งกินเบิดมื้อพุ้นละ สุดยอดเลยพี่น้องค่ะ มาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มาดามหน่อยพาพี่น้องกิน ของฟรีดีๆ มีในโลก เพิ่นเอามาฝาก บทสิมาก็มาพร้อมกัน บทสิมาก็มาพร้อมกันในวันเดียวค่ะพี่น้องค่ะ ทอดมาให้พร้อม โอ้ย ข้าวติดมือ ข้าวติดมือค่ะพี่น้อง ต้นหอมประเทศสวีเดน ต้นหอมใหญ่ๆ ใส่ถุงมาให้พร้อม <laughs> ของฟรีดีๆ มีในโลก แหนมหมูใส่หนัง ทอดปลานิล ปลาร้าปลานิล เพิ่นทำไว้ 3-4 เดือนเพิ่นบอกนะคะ สิได้กินบ่ล่ะข้าวปุ้นน่ะ เอาจ่งไว้กินข้าวปุ้นจักหน่อยนะพี่น้องค่ะ คำเดียว เดี๋ยวสินั่งจ้ำอยู่เบิดมื้อพุ้นละมื้อนี้ อื้อหือ สุดยอด ปลาแดกปลานิล ปลาร้าปลานิลค่ะ ปลานิลเป็นตัวเพิ่นเฮ็ดไว้ 4 เดือน แล้วเพิ่นก็เอามาทอด ซอยหอม บีบมะนาว เพิ่นว่านะ ซอยหอม บีบมะนาว ใส่ชูรส ซอยพริกใส่ เพิ่นว่า ค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวมาดามหน่อยจะกินต่อไปค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ย จะแม่นแซ่บคักแซ่บแน่ค่ะ นี่ขนมจีนค่ะ ข้าวปุ้นค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ย มาก็มาพร้อมกันเนาะ อีหล่าคำแพง อีพ่อ อีแม่ อีพี่ อีน้อง เวลาของมาให้กินเนี่ยก็มาพร้อมกันค่ะพี่น้องค่ะ ขนมจีน ขนมจีนเพิ่นก็ต้มมาให้ ขนมจีนต้มมาให้ น้ำยาก็เอามาให้ ตลับหนึ่งพุ่นน่ะ ตลับใหญ่ค่ะพี่น้องค่ะ ใส่ลูกชิ้นพร้อม ใส่ลูกชิ้นด้วย ซิมเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่ามาดามหน่อยก็บ่ทันได้ซิมว่าแซ่บบ่ ใส่ลูกชิ้นด้วย อันนี้เป็นน้ำยาขนมจีนของสาวศรีเกษค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นได้สามีฝรั่งอยู่ประเทศนี่ล่ะ อยู่อีกเมืองหนึ่ง สาวศรีเกษค่ะ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นสาวหนองคาย ปลาร้านี่สาวหนองคาย ไอ้แหนมนี่ก็เป็นแหนมของสาว สาวทางใดล่ะ สาวอุดรบ่ สาวอุบลหรืออุดรนี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ลืมถาม โอ้ โอเคอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ นั่นว่าอยากกินข้าวปุ้น พอเขาใส่ลูกชิ้นมาก็จัดลูกชิ้นก่อน มาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ของฟรีดีๆ มีในโลกอยู่ค่ะ แค่อยากกิน คิดอยากไหมคะพี่น้องคะ นั่งอยาก นั่งอยาก อยู่ๆ เพิ่นก็เอามาให้ไหมคะ คนนั้นคนนี้อันทำมาแล้วก็ฝากมาให้ แต่เสียข้อเดียว <laughs> มาพร้อมกันโพด <laughs> บทสิมาก็มาพร้อมกันค่ะพี่น้องค่ะ ของฟรีดีๆ มีในโลกอยู่เด้อพี่น้องเด้อ น้ำยาเนี่ยเพิ่นเอาปลานิล เพิ่นบอกว่า ซื้อปลานิล 2 โลมาทำ แล้วก็เอามาให้เราหม้อหนึ่งล่ะค่ะพี่น้องค่ะ มาดามหน่อยเอามาอุ่น ขนมจีนเพิ่นก็ต้มมาให้ จืดนิดนึง จืดนิดนึง เป็นเพราะว่าเจ้าของกินปลาแดกทอดแล้ว มันก็เลยต้องเค็มนิดนึงมั้งค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ทอดปลาแดก ทอดปลานิล ปลานิลปลาแดกตัวใหญ่ ส้มหมูใส่หนัง เฮ็ดมาให้กะมีแต่ห่อใหญ่ค่ะพี่น้องคะ แต่มันยังไม่เปรี้ยวเท่าไหร่ ยังไม่เปรี้ยวค่ะพี่น้องคะ มันต้องรออีก ถ้าจะให้ดีก็น่าจะเป็น 2 วันนะ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดเมื่อวานเพิ่นบอกค่ะพี่น้องคะ เฮ็ดก็เฮ็ดห่อใหญ่โพดโพ บักโม่บักแตง โพดโพบักโม่บักแตงค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นเฮ็ดใส่ นะ กินอีกก่อน <laughs> โอ้ย พี่น้องค่ะ มีแต่แนวมักของมาดามตัวนี้ โอ้ย มาดามอดอยากอดกินตัวค่ะพี่น้องค่ะ มีแต่แนวมัก ตายแล้วเด้อ โรคภัยไข้เจ็บเอ้ย ยกเว้นจักมื้อแหน่เด้อ โรคภัยไข้เจ็บเอ้ย ที่เพิ่นเฮ็ดแซ่บเพราะว่าหยังคะพี่น้องคะ หนึ่งล่ะเพิ่นบ่ขี้เหนียวปลา <laughs> เพิ่นบอกว่า ซื้อปลาไป 2 โล เพราะว่าเพิ่นโทรมาบอกก่อนหน้า ซื้อปลานิลไป 2 โล จะทำน้ำยามาให้เพิ่นว่า เดี๋ยวจะฝากไปให้เพิ่นว่า มีคนข้างบ้านก็ฝากมาให้นั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ คนละอย่างละอย่าง เอ้ย นะคะพี่น้องค่ะ คือสำคัญก็คือเครื่องมันถึง พี่ว่านะ เครื่องมันถึง แล้วก็เนื้อปลามันเยอะ แล้วก็ทำข้น ข้นหลายอยู่ค่ะพี่น้องเบิ่ง ข้นคักข้นแน่ ฮะ ฮะ ใส่ลูกชิ้นเข้าไป แล้วก็ทำน้ำข้นๆ ค่ะพี่น้องค่ะ มาดามหน่อยเอามาอุ่น โอ้ จะแม่นดีค่ะพี่น้องค่ะ ขอให้รวย ขอให้รวยนะคะ ยืมเพลงแม่ปองมาเว้าแน่ ขอให้รวย ขอให้รวย ให้สมปองเด้อพี่น้องเด้อ โอเคเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมาดามหน่อยขออนุญาตจบคลิปไว้แค่นี้ กินก่อนค่ะพี่น้องค่ะ อากาศตอนนี้ติดลบอยู่ค่ะพี่น้อง วันนี้อากาศติดลบ เย็น หิมะลงปรอยๆ ประเทศสวีเดนตอนใต้ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกเสียงทุกสายด้วยพี่น้องเด้อ เดี๋ยวอีกไม่นานจะขึ้นเวทีสดมาพูดคุยกันนะคะ หยิบยกประเด็นดังที่สังคมสนใจ เราจะเอามาวิเคราะห์วิจารณ์นำเสนอขยายนั่นแหละค่ะพี่น้องคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ วันนี้ว่างค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณค่ะ